สวัสดีครับ เที่ยวทิพย์ครับ มาอีกแล้วนะครับ สวัสดีพี่นัทก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่นัทผีครับ
จริงๆบอกว่ามาอีกแล้วไม่ได้
ทำไม
ต้องบอกว่ายังไม่ได้กลับ
ไหนๆพี่นัทก็
ครับ
อืม
มาแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็พาพี่นัทไปเที่ยวแล้ว
อืม อ่า
คราวเนี้ยอยากให้พี่นัทเป็นคนเลือกบ้างว่าพี่อยากไปที่ไหน
เอาแบบเรียวๆเลยนะ
อ่าเรียวๆไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีข้อมูลอะไรกันเลยนะ
อ่า
เราจัดรายการผีมาอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ชอบเรื่องวัดเรื่องวาอะไรประมาณนี้อยากเข้าวัดเข้าวาทุกวันนี้นะ1
อ่า
อืม
ทุ่มสวดมนต์
ครับ
อืม
2 ทุ่มครึ่ง
นอนนะฮะ
เที่ยวผับครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะแม่
คือพี่ชอบเข้าวัดทำบุญ
อ่า
วันนี้พี่จะนำน้องสองคน
อืม
ไปที่วัดบ้านจาน
อ๋อ
อำเภอศรีสะเกษรู้จักหลวงปู่หมุนป่ะ หลวงปู่หมุนทิตาสีโลพี่ไปคนเดียวไม่ได้
ไอ้
พี่จะมีน้องคนหนึ่งที่รู้ทุกซอกทุกมุมพี่ใช้คำนี้แล้วกัน
โอ้เก็ตเก็ต
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ขอเชิญอาจารย์อ้ำดูพระฮะนี่
จานไปดี
อาจารย์อ้ำนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เดี๋ยวฮะแล้วคุณใส่เสื้ออะไรฮะเนี่ย
ดูเสื้อฮะข้างหลังนิดนึงฮะ Ghost Time Terrifying Night คืนกระตุกขวัญ
โอ
รายการนี้ดีมากนะฮะจะมาทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
้
4 ทุ่มตรงเที่ยงคืน 88.5
เดี๋ยวฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอ้ำดูฮะ
ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยก็เห็นมันใส่เสื้อก็พูดไปอันนี้อาจารย์อ้ำผมนำเสนอเขาบอกว่าอยากจะไปวัดบ้านจาน
เฮ้ยนี่ผมอยากไปเหมือนกันอยากไปอ่ะ
เคยไปป่ะ
ไม่เคยเลยอยากไป
เอาไม่เคยไปมึงมาทำไมเนี่ย
ก็อยากไปไงไม่เคยไป
อ๋อ แล้วก็นำเสนอซะแน่นเลยไม่เคยไป
ไม่เคย
ถ้างั้นเดี๋ยวไปพร้อมๆกันมีท่าด้วยนะอาจารย์
ยังไงต้องทำไงอ่ะ
ทำ กระโดดไปด้วย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้ง
กระโดดไปกระโดดไป
ได้
เอา
เราจะไปวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเตรียมตัวครับ 1 2 3 ไปแล้ว นี่ฮะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถึงแล้วครับ
ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้
ชื่อจริงเขาชื่อวัดศรีนิมิตจันทารามวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษที่นี่นะครับเชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องน่าจะรู้ดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หมุนทิตาสีโล
ๆว้าว
นะฮะหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าประวัติให้ฟังก่อนแล้วกันนะ
อยากฟังค่ะ
หลวงปู่หมุนเนี่ยท่านเป็นพระยุคใหม่นะ
ใช่
แต่อายุท่าน109 ปีท่านมรณภาพปีไหนนะประมาณ2545
โอ้
46ประมาณนั้น
2545
รุ่นผมรุ่นท่านนี่
ทันดิ ทันนี่สรีระสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยนะตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านจานอยู่เลย
โอ้
นะซึ่งตอนนี้พระเครื่องหรือวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนเนี่ยได้รับความนิยมในประเทศไทยมากคือถ้าไปไล่ตามประวัติท่านแล้วในการปลุกเสกพระของหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเนี่ยนะท่านเขียนไว้เลยว่าลมปราณลมหายใจท่านเนี่ยจะประจุอยู่ในพระเครื่องรุ่นนั้น
ค่ะ อุ้ย
ถึงเราจะมรณภาพไปแล้วถึงเราจะเสียไปแล้วเนี่ยแต่ลมหายใจเรายังอยู่ในนั้นเขาถึงเรียกว่า1บ่มี2เป็นที่1อ่ะไม่เป็น2 รองใคร
ไม่สองของรองไข่
ใช่
โอ
ถูกไหม้ ย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กๆนะครับ
ครับ
หลวงปู่หมุนเนี่ยท่านผมยาว พ่อกับแม่หลวงปู่หมุนเนี่ย
ครับ
ท่านพาหลวงปู่หมุนเนี่ยไปจะไปตัดผมแต่เนี่ยตัดยังไงก็ตัดไม่เข้า
ไม่ใช่กรรไกรทื่อเธออะไรใช่ไหม
ไม่จนสุดท้ายท่านบอกว่าจะตัดผมได้ก็ต่อเมื่อเดี๋ยวจะมีเทวดามาบอก
อุ้ย
ท่านก็ให้ผมยาวมาตลอดนะครับจนถึงอายุครบบวชอ่ะ
อุ้ยเหมือนพราหมณ์เลยเนาะ
ใช่จนถึงอายุครบบวชท่านก็บอกว่าอ่ะเทวดาให้ตัดผมได้แล้วท่านก็บวชเป็นพระส่วนใหญ่พระทั่วไปก็จะโกนผมวันโกน
อ่าค่ะ
อืม
ถูกไหมแต่หลวงหมุนไม่หลวงหมุนต้องรอให้เทวดามาบอกถึงจะปลงผมท่านได้ผม
ครับ
ไหมพรมไหมพรม
ท่านเนี่ย จะไม่เหมือนพระทั่วไปจะยาวกว่าพระรูปอื่น
อ๋อใช่ใช่ใช่ลองสังเกตที่รูปฮะ
ใช่ครับ
นะคะ
นี่คือในวัด
นะ
พี่ไม่เคยไปเลยนะพี่อยากไปมาก
นะฮะซึ่ง
อุ้ยจริงเหรอแต่พี่ดูรู้เรื่อง
ใช่ พี่อ่านเลย
โอ้โหศึกษา
ใช่พออ่านเสร็จปุ๊บแล้วจะต่อยอดเข้ามาเยอะแยะมากมาย
เขาบอกว่าอันนี้คือเจดีย์ที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุน
ครับ
นะฮะนี่ฮะน่า
อยู่ในนี้ใช่
จะเจดีย์นี้
คุณน้ำเคยไปไหมคะ
ไม่เคยเลยผมอยากไปเหมือนกัน
อยากไปมากแล้วก็ตอนนี้พระเครื่องของหลวงปู่หมุนเนี่ยถือว่าโหติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
ว้าวมูลค่าสูงไหมคะ
สูงครับตอนสมัยออกจากวัดเนี่ยไม่เท่าไหร่เองเนอะ
ใช่ครับ
หลักร้อยเองทุกวันนี้แบบแตะหลัก
อืม
ตอนนี้
แสนด้วย
ใช่
หลักหมื่นหลักแสน
ลูกติดเยอะมากเลย
ลูกศิษย์เยอะมากเก่งทางด้านเมตตามหานิยมเนี่ยเหรียญหนึ่งบะหมี่สองของหลวงปู่หมุนตอนนี้ราคา ปาไปหลักแสนแล้วอ่ะ ใช่ตอบโค้ดเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเหรียญอันนี้นี่ตอบโค้ดเลขหนึ่ง นะ
อืม
อืม
เป็นที่เสาะแสวงหาของหลายๆคนอันนี้ก็เป็นเหรียญหนุมานหลวงหมุนจะมีคาถาสะท้อนกลับ
ครับ
เหมือนกับใครคิดไม่ดีกับเรามาอะไรเงี้ยเราก็จะสะท้อนกลับไปที่เจ้าตัวก็ลองศึกษาดูก่อนที่จะไปเช่าบูชามาคือวันนี้ที่มานำเสนอว่าเราอยากเชิญชวนคุณผู้ชมลองไปดูหลังโควิดนะ
อืม
ลองไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่หมุนดู
ค่ะ
นะที่วัดบ้านจานถ้าพูดถึงจังหวัดอ่างทองบ้าน
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่บ้านอยู่ใกล้ๆวัดอบทมนะฮะหลวงพ่อทองใบพี่ทางหลวงปู่ชอบเลี้ยงแมวแล้วหลวงปู่เป็นคนใจบุญชอบให้อาหารแมวนู่นนี่นั่นเราก็ได้ยินคำบอกเล่ามานานมากเลยว่าหลวงปู่เนี่ยย่นระยะทางได้ต่างตำบลกันนะในการมานิมนต์ให้หลวงปู่เนี่ยไปสวดที่บ้านไปทำบุญที่บ้านเอารถมารับหลวงปู่ให้ไปนะครับบอกให้ล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวไปเอง
ครับ
อืม
อืม
แล้วรถเนี่ยถึงช้ากว่าหลวงปู่ด้วยซ้ำไปหลวงปู่ไปนั่งรอที่บ้านแล้วอะคนสมัยก่อนเชื่อว่าหลวงปู่ล่นระยะทางเดินของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองไปดูสรีระท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยเส้นผมงอกเล็บงอก
อืม ว้าว เฮ้ย
ใช่
คืออยู่ในโรง
อยู่ในโรงแก้ว
อยู่โรงแก้วเรียบร้อยแต่ว่า
ใช่
ยังผมก็ยัง
งอก
ว้าว
ใช่นี่หลวงพ่อทองใบ หูดูหูท่านสิหูยาเลยอะแล้วบ้านพี่ไปหาหลวงพ่อบ่อยมาก
โอ้
พี่จำได้เลยมีวันหนึ่งพ่อเนี่ยไปเราก็ไปด้วยความที่ไปพี่ชอบทำอะไรรู้ป่ะไปแกะถังสังฆทานดูอะว่ามีอะไรกิน
อืม
อืม
เราด้วยความเด็กตอนนั้นอ้วนเลยก็ไปกินหลวงพ่อไม่ว่านะเอากิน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  เราก็นั่งดูพ่อเนี่ยกำลังคุยกับหลวงพ่ออยู่พ่อพี่นะหลวงพ่อเขาเคี้ยวหมากด้วย
ครับ
อืม
เขาก็จะบ้วนพ่อพี่เอามือไปลอง ขอชันหมากเขาเรียกชันหมากเราก็ตอนนั้นก็งงเอ้าก็หลวงปู่เขาจะทิ้งแล้วพ่อจะไปเก็บมาทำไมอ่ะ
มา
อืมอืม
มารู้ตอนหลังพระเกจิเนี่ยที่ท่านเคี้ยวหมากท่านจะบริกรรมคาถาไปตลอดเลยนะแล้วชันหมากเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากถูกไหม
ใช่ครับ
พระเครื่องเนี่ยคือเขาปั๊มเป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์ถูกป่ะแต่ชันหมากเนี่ยออกมาจากปากท่านเลย
อืม แล้วก็บริกรรม
ถูกแล้วน้อยคนที่จะแบบได้นะเพราะชันหมากไม่ได้แบบได้ทุกคนนะ
คาถา
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่เลย
ไม่มีความรู้ใหม่
ใช่ใช่
ไม่รู้นะเนี่ยว่าชันหมากเวลาพระท่านเคี้ยวก็คือบริกรรมคาถาไปด้วยอะค่ะก็นึกว่าเคี้ยวเคี้ยวปกติ
ใช่เพราะ คือคิดง่ายๆเหมือนท่านเคี้ยวอ่ะแล้วก็ท่านก็ท่องมนต์ไปตลอดเวลานู่นนี่นั่น
อืม
ลองดูฮะอยู่ใกล้กรุงเทพเองวัดอบทมหลวงพ่อทองใบ
ครับ
นี่น่าไปกราบสักการะบูชามากเลยถ้าเลยไปหน่อยจากอ่างทองเนี่ยก็เข้าเขตนครสวรรค์นครสวรรค์นี่ต้องพูดถึงนี่เลยหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค
ค่ะ อ่า
หลวงปู่ศรีนี่อายุ
โอ้ย
128 ปีเลยนะ
ใช่
รู้จริงโอ้โหอาจารย์อ้ำ
นี่รู้จริง 120 กว่าปีหลวงปู่ศรีนะครับท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2392
โอ้
ตรงกับปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอริยเถราจารย์7แผ่นดินครับ
โอ้โห
ท่านมรณภาพพ.ศ. 2520
อุ้ย
จะบอกว้าวกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะน้องมีน
ค่ะ
หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคเป็นลูกศิษย์ใครรู้ไหมสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
เด็ดโต
ที่เหยียบน้ำทะเล
ไม่ใช่นั่นหลวง
ไม่ใช่นั่นหลวง
อ้าวขอโทษ
ปู่ทวด
ปู่ทวด
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไม่ใช่
ไม่ได้ด้วยความที่น้องมีนเป็น
เป็นคริส
คริสเตียน
คริสเตียนนะครับคือสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยคนละรูปกับหลวงปู่ทวด
อืม
ทวด
ขอโทษค่ะขอโทษ
หลวงปู่ทวดเนี่ยจะอยู่ที่
วัดช้างให้
วัดปัตตานี
ปัตตานี
ในภาคใต้ส่วนสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยภาคกลาง
อ่างทองอ่างทอง
อ่างทอง
ครับ
อ่างทองเนี่ยท่านก็ไปที่วัดอะไรอ่ะ
วัดเกศชโย
ตากล้องขำนะ
วัดเกศชโย
วัดเกศชโยนี่เป็นบ้านกำเนิดของท่านนะ
ถูกต้องถูกต้อง
เกิดวัดเกศโตวัดอินทร์สิ้นวัดระฆังนะ
นี่ไงนี่
โหสุดยอด
สมเด็จวัดระฆังเคยได้ยินไหม
เคย
เคยได้ยิน
นี่แหละสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเป็นคนสร้างแต่พี่ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีเนี่ยวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับจะเป็นใช้คำนี้นะพุทธศิลป์ที่ทำมาดีมากลองดูเหรียญหน้าแก่ของหลวงปู่ศรีช่างสมัยนั้นในการแกะบล็อกขึ้นมาเนี่ยโหแกะมาได้เหมือนหลวงปู่มากเลยดูฮะ
ได้ยิน
อุ้ย
ดูพุทธศิลป์ครับ
อุ้ย
สวยป่ะ
สวย
เก็บ texture รายละเอียดดี
ใช่
มีรอยผิวหนัง
มีรอยผิวย่นมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเป็นอีกหนึ่งงานที่สวยเลยครับสวย
อืม ถ้ามองในมุมของศิลปะเนอะนี่คืองานศิลป์ที่ละเอียด
อืม ใช่หลายคนเขายอมรับว่าเป็นพระเหรียญที่เหมือนหลวงปู่มากที่สุด
วันนี้สนุกมากพี่นัทใครที่อยากให้เราพาไปไหนนะฮะเที่ยวทิพย์นะครับก็คอมเมนต์มาเลยนะครับที่ใต้คลิปนี้
ครับ
ผมน้องมีนอ้ำแล้วก็พี่นัทต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ
แหมไม่ขอตัวแพะไปก่อนแล้วพี่จะได้ต่อว่าพี่ม้าอะไรก็ว่ากันไป
อ่ะขอตัวแพะไปก่อนนะครับ
ก็ดีก็ดี
ลา
อ่ะให้เล่นทำไมเนี่ยอ้ำไปปั๊มพระข้างล่างให้นั้น
ได้ได้ได้โอ้
พระภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะ
มังมัง
มั้ง
มั้ง
มังมัง
อ๋อเออก็ดี
เอ้าอะไรเนี่ยโอ้
เอ้า